แกแกมีเรื่องมาอัปเดตจ้า รู้จักไหมกิจกรรมอาบป่าเทรนด์ใหม่มาแรงที่ญี่ปุ่น
อาบป่าหมายถึงไปอาบน้ำในป่าเหรอเขินน่ะ
บ้าไม่ใช่โว้ย มันเป็นการเข้าไปอยู่ในป่าอยู่กับธรรมชาตินะสูดอากาศดีๆเป็นเวลานานๆ แล้วที่ญี่ปุ่นน่ะเขามีไม้สนชื่อดังชื่อ hinoki ด้วยรู้จักปะ
อืมรู้จักแต่ hinoki ที่ลอยตามน้ำมาใช่อันเดียวกันปะ
เออมันก็คงจะอันเดียวกันละมั้งแต่ไอ้ต้นไม้สน hinoki เนี่ยมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วยนะ แล้วไม้ประเภทสนเนี่ยจริงๆอ่ะมีคุณสมบัติพิเศษเขาอะจะปล่อยสารไฟทอนไซด์ออกมาตามธรรมชาติซึ่งไอสารตัวเนี้ยเนี่ยมันจะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดกระตุ้นระบบประสาทให้ผ่อนคลายแล้วก็ช่วยทำให้นอนหลับง่ายขึ้นด้วย
โหจริงดิคือต้องซื้อตั๋วไปเดินป่าที่ญี่ปุ่นแล้วปะเนี่ย
ถ้าทำได้ก็เอาเลยจ้ะ แต่ฉันแนะนำนะไม่ต้องไปไกล แค่ใช้หมอน hinoki หรือน้ำมันหอม hinoki ก็ได้ แค่สูดดมกลิ่นทุกวันก็เหมือนได้อาบป่าอยู่ที่บ้านแล้ว ที่ KENKO เขามีนะจ๊ะ